ทองแดง channel ช่องแห่งการเรียนรู้การทำบอนไซมะพร้าวขั้นพื้นฐานเบื้องต้น แนะนำสำหรับมือใหม่ ตามสไตล์บ่าวทองแดง สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับก่อนที่จะลงแปลงผักนะครับ ก็เดี๋ยวจะไม่รีบร้อนนะครับ วันนี้ อากาศร้อนมากเลย ก็จะแนะนำเคล็ดลับอะไรบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับถุงพลาสติกนะครับ วันนี้ก็เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับบอนไซมะพร้าวมือใหม่นะครับ ก็ อยากจะ รีไซเคิลของเก่าๆนะครับ ถุงพลาสติกนะครับ ก็ไม่อยากให้ทิ้งเพียงพลาดนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็สามารถเก็บกลับมาใช้เหมือนเดิมได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเทคนิคอย่างนั้นนะครับ เกี่ยวอะไรกับบอนไซมะพร้าวนะครับ กับถุงพลาสติก ก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ สามารถช่วยอะไรบอนไซมะพร้าวได้บ้าง โอเคครับ มาดูกันขั้นตอนแรก อย่างแรกเลย ผมมีตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับ นี่ ตัวอย่างนะครับ ผมได้ทดลองทำไว้ ก็เป็นการป้องกันกะลาแตกนะครับ ลูกนี้ปอกไว้ที่สวนแล้วก็ไม่ได้ทาเลกเกอร์นะครับ เพราะว่าไม่ได้กัดกะลา ก็เลยเลี้ยงยอดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ให้รากแข็งแรง ส่วนกะลาก็ไม่ใช้ผ้านะครับ เพราะต้อง รดน้ำอยู่ตลอดนะครับ ช่วงนี้ก็แดดร้อนจัดนะครับ อากาศร้อนเยอะเลย นี่นะครับ วางอยู่กลางแดด แบบนี้ไม่แตกนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า จะมีไอ้น้ำอยู่ข้างในนะครับ ก็เป็นการควบอากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับ ว่ากะลาจะแตกไม่แตกนะครับ นี่ก็ 3-4 วันแล้วนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ากะลายังไม่แตกนะครับ หลายวันแล้วนะครับ ก็อยู่สภาพแบบนี้ ก็ตอนรดน้ำก็ เปิดถุงมารดน้ำนะครับ แล้วก็ปิดกลับไว้ ก็ถือว่าให้ดูกันนะครับ นี่เลยคือตัวอย่าง ก็ถือว่าใช้ได้ผลนะครับ ปิดไว้เลย ส่วนอีกลูกนึงนะครับ ลูกนี้ต้องแอบร่มหน่อยเพราะว่า เพิ่งยกรากนะครับ แล้วก็นี่เลย ถ้าใช้ผ้าแบบนี้นะครับ ก็ต้องรดน้ำ บ่อยๆนะครับ เพื่อป้องกันรากมันแห้งนะครับ ตรงนี้เพิ่งยกรากมา นี่นะครับ ประมาณนี้ ก็ต้องให้ ผ้าเปียกอยู่ตลอดนะครับ แต่ถ้าตากแดดไว้ก็ แป๊บเดียวนะครับ แดดจัดอย่างนี้ก็ไม่นานก็แห้งนะครับ ก็ถ้าไม่มีเวลามันรดน้ำนะครับ ก็ใช้ถุงอีก ได้นะครับ ก็มาดูกันว่าต้องทำยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นราก เป็นทรงยอดตั้งตรงนะครับ หรือรากกลุ่มกะลานะครับ เราจะมีวิธีแนะให้ดูนะครับ เกี่ยวกับถุงพลาสติก ก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับ แค่หา ถุงพลาสติกนะครับ ลูกใหญ่ๆนี่ รดน้ำยังไงนั่นเลยก็ต้องใส่น้ำไปในถุงสักหน่อยนะครับ นี่นะครับได้แล้วใส่น้ำไว้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ จัดเอากระถางใส่ลงในถุงนะครับ วางกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผูกไว้ นี่นะครับใส่น้ำไว้เพื่อเป็นการควบอากาศนะครับ ถ้าแดดร้อนจัดเยอะๆนะครับ ก็จะมีไอ้น้ำเกาะ ส่วนนี้นะครับ เต็มหมดเลย มันจะระเหยจากส่วนนี้นะครับ ก็จะทำให้รากชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ ส่วนนี้ ก็ห่อผ้าไว้ด้วยจะดีมากเลยนะครับ ผ้าจะได้ ซับน้ำนะครับ แล้วก็จะได้มีความชื้นอยู่ตลอดเกาะอยู่ที่รากนะครับ เป็นการล่อรากไปในตัว นี่นะครับ เป็นวิธีที่ไม่ต้องหมั่นรดน้ำนะครับ โอเค มีหลายแบบหลายวิธีนะครับ เกี่ยวกับถุงพลาสติก โอเคแล้วก็ไปดู การใช้กับลูกเพาะอีกลูกหนึ่งนะครับนี่มาดูกัน อันนี้เลี้ยงไว้ในร่มนะครับ ก็ รอ ไว้ลงคลิปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันใกล้ๆนะครับ บอนไซบ้านๆนะครับสำหรับ ท่านไหนที่มีกระถางลูกเล็กแบบนี้นะครับ ลูกเล็กแบบนี้แล้วก็จะทำทรง ยอดตั้งตรงนะครับ หรือรากกลุ่มกะลานะครับ พอใส่ไปแล้วมันก็ จุกจะโผล่นะครับ แล้วก็มันจะไม่มีความชื้น แล้วก็จะทำให้หน่อมันแตกยากนะครับ ตัวนี้เริ่มแตกแล้วนะครับ ผมได้เอาถุงออกเดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ความแตกต่างนะครับ นี่นะครับ อากาศที่มันควบแน่นในถุงนะครับ จะทำให้มีความชื้นตลอดนะครับ จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างของสีนะครับ นี่เปียกชื้นตลอดนะครับ ส่วนพวกนี้จะไม่ได้คลุมนะครับ ก็ผมทำไว้คืนนึงเพื่อได้ยกตัวอย่างให้ดูกันนะครับ นี่ดูกันจะๆนะครับ ใส่บ้านๆนะครับ แนะนำกัน เลยใส่ไปอย่างนี้นะครับ ส่วนการรดน้ำนะครับ ก็ต้องหาภาชนะใส่น้ำแบบนี้นะครับ นี่ ดินมันจะ ดูดซึมขึ้นไปเองนะครับ แล้วก็มันก็จะควบอากาศด้านบนนะครับ น้ำที่ระเหยมาก็เกาะหมุนเวียนอยู่ในยอดถุงนะครับ ในยอดมะพร้าวนะครับทำให้มะพร้าวชื้นอยู่ตลอดนะครับ ก็เป็นวิธีการเพาะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นการปลูกไปในตัวแล้วก็เป็นการเพาะไปด้วยนะครับ ก็ การเพาะมีหลายวิธีเดี๋ยวจะแนะนำการเพาะอีกรอบนึงนะครับ วันนี้ผมเพาะไว้แบบนี้นะครับ นี่ส่วนถ้าใคร สิ้นเปลืองกระถางนะครับ ก็ต้องหาจานรองยุ่งยากนะครับ ก็แนะนำให้ครอบเหมือนกับต้นข้างนอกนู้นนะครับ ใส่น้ำในถุงนะครับ นะครับถ้าขี้เกียจรดน้ำก็จะใช้เหมือน ยอดทุมกะลาต้นข้างนอกนู้นนะครับนี่ใส่น้ำลงไป แล้วก็นี่เลย ใส่ลงใน เอากระถางใส่ลงในถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็ผูกไว้ นะครับ จะมิดก็ได้หรือไม่ต้องมิดก็ได้นะครับได้ประมาณนี้ก็ถือว่า ตอนอากาศมันควบกล้ำในถุงนะครับ ก็จะมีหยดน้ำเกาะตรงจุกส่วนนี้นะครับ ที่เราเว้นไว้ ก็จะทำให้มะพร้าวงอกเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้กัน ก็ โอเค ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับถุงพลาสติกลืมไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่น่าจะจำได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็กลับมาดูใหม่ นี่นะครับ การเลี้ยงด้วยถุงนะครับ นี่นะครับจะทดลองกับลูกนี้ดูนะครับเป็นรากกลุ่มกะลานะครับกะลาใหญ่มากก็ใส่ในขวดน้ำไม่ได้นะครับ เนื่องจากลูกใหญ่ ก็จะเอามาใส่ในถุงพลาสติกนะครับนี่เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าต้องใส่แบบไหน นะครับใส่ลงไป ในถุงนะครับ ยอดก็จะล้มแบบนี้นะครับ ก็จะมีวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ ผมก็จะใช้ไม้นะครับ นี่ไม้ไผ่เหลาจนยาว อาจจะใช้ตะเกียบหรือไม้เสียบลูกชิ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ เสียบเพื่ออย่าให้ยอดมันล้มนะครับ ขัดเข้าไปเป็น ตัวบวกนะครับ นี่ตรงนี้เลย แต่ก็ต้องจัดมะพร้าวอย่าให้รากมันลอย ขึ้นเหนือน้ำนะครับ ก็ต้อง กดยอดลงไปให้จนถึงตรงสวนโคนนะครับ แล้วก็เสียบไม้เข้าไป นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งของยอดนะครับ นี่ แต่ยังล้มไปซ้ายไปขวาก็ต้องเสียบอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ ตามรูปเลย โอเค นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ การเลี้ยงรากด้วยถุงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ ส่วนลูกนี้นะครับเป็น ลูกหน่อข้างนะครับ รากจะลงล่างนะครับ ถ้าใส่แบบน้ำแบบนี้นะครับ นี่ยอดก็จะแช่น้ำแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ยอดเน่าได้ ก็ไม่แนะนำให้เลี้ยงด้วยน้ำนะครับ ในถุงนะครับ แบบนี้ก็ให้หาขวดโค้กขวดพลาสติกดีกว่านะครับ ก็จะแน่นอนกว่านะครับ ไม่ทำให้ยอดเน่านะครับ ถ้าแช่น้ำก็ไม่ดีนะครับ โอเคครับก็จบกันไปนะครับตอนนี้ก็จะมาสรุปทิ้งท้ายนะครับจะเห็นว่าการนำถุงพลาสติกที่ไร้ค่านะครับที่ทิ้งแล้วสามารถนำกลับมารีไซเคิลให้มีค่าใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งนะครับก็ ในวันนี้ก็มาใช้เกี่ยวกับบอนไซมะพร้าวนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับใช้ได้หลายรูปแบบเหมือนกัน ก็ถือว่ายังมีประโยชน์อยู่นะครับนี่สำหรับบอนไซบ้านๆนะครับ ส่วนลูกนี้นะครับเดี๋ยวจะ ไม่ให้รากยาวเดี๋ยวจะทะลุถุงนะครับเดี๋ยว ก็ยาวประมาณนี้ก็จะเอาลงดินนะครับ ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวจะ มันจะไม่สวยนะครับมันจะโค้งงอหรือไม่ก็จะแทงถุงทะลุนะครับ ก็เอายาวพอประมาณแล้วก็จะได้ลงดินต่อนะครับ นี่เลี้ยงไว้ก่อนรากจะได้เดินเร็วนะครับ ส่วนที่เหลือก็นี่นะครับ ครอบไว้ ลูกเพาะนะครับ ถุงก็จะมีความชื้นนะครับ หน่อจะมีความชื้นแล้วก็ยอดแตกเร็วนะครับ แตกหน่อเร็วขึ้น ก็ มีหลายแบบนะครับสามารถปรับนำไปใช้กันได้ก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับจะแบบไหนแบบไหนนะครับแล้วแต่ ท่านจะมีลูก อุปกรณ์แบบไหนทำแบบไหนนะครับ นี่มีหลายแบบหลายอย่างนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ ตัวนี้ชื้นแน่นอนนะครับไม่ต้องรดน้ำก็พยายามดูแลน้ำในถุงด้วยครับถ้าแห้งก็สามารถเปิดเติมน้ำกันได้ ส่วนลูกสุดท้ายนะครับนี่ ลูกหน่อข้างนะครับก็เลี้ยงด้วยขวดแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกคลุมนะครับก็ถ้าไม่มีผ้านะครับก็สามารถใช้ถุงได้นี่นะครับ จะมีรากข้างบนนะครับ ปิดไว้เพื่อให้ความชื้นนะครับ ถ้าไม่มีความชื้นเดี๋ยวรากจะแห้งเสียนะครับ ก็ประมาณนี้กัน โอเคสามารถตากแดดได้นะครับทีนี้ กะลาไม่แตกแล้วนะครับ สั้นๆวันนี้พอเป็นประโยชน์สำหรับบอนไซมะพร้าวบ้านๆมือใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆต้องรอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ